เบลเยี่ยม เชปเพิร์ดเป็นพันธุ์สุนัขที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศเบลเยียม โดยมีความรู้สึกอันสูงของสติปัญญาและความสามารถในการทำงานที่ยอดเยี่ยม เรามีสี่สายพันธุ์ของเบลเยี่ยม เชปเพิร์ดที่มีลักษณะแตกต่างกัน แต่ทุกสายพันธุ์นั้นมีลักษณะความภักดีและความขยันอย่างร่วมกัน นี่คือภาพรวมละเอียดเกี่ยวกับเบลเยี่ยม เชปเพิร์ด สี่สายพันธุ์ เบลเยี่ยม เชปเพิร์ดถูกแบ่งออกเป็นสี่สายพันธุ์หลัก มาลินัว มีความฉลาดและความกระฉับกระเฉง ใช้เป็นสุนัขตำรวจและสุนัขทหารอย่างแพร่หลาย โกรเนนเดล มีขนยาวสีดำที่เป็นเอกลักษณ์นิยมเป็นสุนัขครอบครัวและสุนัขแสดง เทอร์วูเรน มีขนสีมาโฮกานี่สดใสบางครั้งเป็นสุนัขเพื่อเลี้ยงอยู่ในบ้าน ลาเคนัว ทนทานและมีนิสัยปกป้องมีลักษณะกระฉับกระเฉงและระมัดระวัง ต้นกำเนิดและประวัติศาสตร์ เบลเยี่ยม เชปเพิร์ดถูกพัฒนาขึ้นในประเทศเบลเยียมในปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ต้นแรกถูกพันเป็นสุนัขเฝ้าฝูง แต่ความฉลาดและความมุ่งมั่นในการทำงานทำให้มันเริ่มถูกนำมาใช้เป็นสุนัขตำรวจและสุนัขทหาร ลักษณะและคุณสมบัติ เบลเยี่ยม เชปเพิร์ดมีโครงสร้างกลางมีกล้ามเนื้อและโครงกระดูกที่แข็งแรง หูอาจเป็นหูตั้งหรือหูลอยลงแบบสามเหลี่ยม ขนของพวกมันหนาและกันน้ำสายพันธุ์ทั้งสี่สายมีความแตกต่างในเรื่องสีและความยาวขน สติปัญญาและการฝึก เบลเยี่ยม เชปเพิร์ดมีสติปัญญาสูงและเรียนรู้ได้เร็ว พวกมันแสดงความกระฉับกระเฉงในการฝึกฝนและงาน สังคมสมบูรณ์และการฝึกฝนที่ใช้การเสริมกำลังแบบบวกเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการพัฒนาของพวกมัน พลังงานและการออกกำลังกาย เบลเยี่ยม เชปเพิร์ดมีพลังงานสูงและต้องการการดูแลแบบเคลื่อนไหวมาก เราควรจัดการออกกำลังกายเพียงพอและการกระตุ้นความคิดเพื่อป้องกันปัญหาพฤติกรรม เพื่อนสนิทที่ภักดีในครอบครัว เบลเยี่ยม เชปเพิร์ดมีความภักดีและปกป้องต่อครอบครัวมาก พวกมันเต็มไปด้วยความรักและอาศัยความผูกพันกับครอบครัว แต่เนื่องจากความไวต่ออารมณ์ของพวกมัน การนำพาอย่างอ่อนโยนเป็นสิ่งจำเป็น สุขภาพและการดูแล แม้ว่าโดยทั่วไปแล้วเบลเยี่ยม เชปเพิร์ดจะมีสุขภาพดี แต่อาจมีปัญหาสุขภาพที่มีลักษณะกรรมพันธุ์ การให้โภชนาการที่เหมาะสมการออกกำลังกายเป็นประจำและการดูแลขนเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากนี้ยังต้องใส่ใจสุขภาพหูและฟัน สรุป เบลเยี่ยม เชปเพิร์ดผสมผสานความฉลาดกับความสามารถในการทำงานอย่างยอดเยี่ยม พวกมันโดดเด่นในฐานะสุนัขตำรวจและสุนัขทหาร พวกมันยังเป็นเพื่อนรักและภักดีต่อครอบครัวด้วย ผ่านการฝึกฝนและการดูแลที่เหมาะสม เบลเยี่ยม เชปเพิร์ดสามารถมีชีวิตที่มีความสุขและแข็งแรงได้